สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันกับเกม Dead by Daylight อ่าฮะ มา แมตช์นี้เราจะเจอกับตัวอะไร รอหน่อย เออ ก็ไม่โดนหรอกนะ แต่ว่าก็จะโดนอีกไม่นานนี้ โอ้ยยังไงแล้วว่าแล้วว่าแล้วต้องบอกมาเลยอ่ะ ตรงนี้มีไม้ให้เล่นแผ่นหนึ่ง โอ้เย่ ยัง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 
What the fuck?
ยังก่อนยังก่อน
Easy!
อุ้ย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  เกือบเกือบแล้วกัน ไปแล้ว อุ้ยเธอเธอหิวให้เราหน่อยดิเธอเธอหิวให้เราหน่อยโอ้ หิวแล้วทีโอเคขอบใจครับ ขอบคุณมาก แนนซี่ล่วง ด่านนี้ค่อนข้างที่จะโล่งนะ ติ๊ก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  เอาไม่เอาเหรอ ติ๊ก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 เอาไหม ชอบเราไหมชอบเราไหมชอบเราไหม วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอเยโอเย โอ้ยย่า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  ไปกวนตีนใส่เขาอีก อุ้ย บอดบอด เอาเอางง <laughs> โอ้ยตายแล้ว เลย มันมีบอลโล่หิวเลยจ้าเจ๊ อุ้ยหิวไหวด้วย โคตรสวยเลยชุด ชุดสวยมาก เขาก็ดูลาดเราอยู่นะครับ มาเราไปนะเราคลานนะเราคลานนะ โอ้ยก็เหมือนเดิมแหละเพื่อนเอ้ยแต่มันไม่บอกให้เราสักทีนึง แล้ว แต่แบบ อยากอยู่ช่วยเพื่อนก่อนไม่เป็นไรครับ